หลอกลวง ให้ลงทุนในธุรกิจน้ำมัน พลังงาน ทองคำ เงินดิจิทัล ตลาดหุ้น forex ตลาดหลักทรัพย์ต่างชาติ เกมออนไลน์ โดยอ้างเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ชักชวนให้ลงทุน ให้ผลตอบแทนสูง สร้างภาพความน่าเชื่อถืออย่างเป็นระบบ มีหลายฝ่ายดูแลรับผิดชอบ เป็นเหตุให้เงินสูญเสียเงินจนหมดบัญชี จึงมารู้ภายหลัง เงินไม่ได้คืน ธุรกิจไม่มีจริง ผู้ถูกหลอก เจ้าของบัญชี จะทำยังไงแก้ปัญหายังไง และต้องดำเนินการยังไง คิดไม่ออกบอกไม่ถูกมืดแปดด้านไม่รู้จะไปทางไหนปรึกษาใคร หากท่านเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนเสียหาย จากการกระทำอันมิชอบด้วยกฎหมาย ไม่ได้รับความเป็นธรรมและไร้ที่พึ่ง ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ ชปท. ยินดีให้คำปรึกษาดุจญาติมิตร ไม่คิดค่าใช้จ่าย โทร 089-214-2456 หรือ 083-739-5555 ขอบคุณครับ